โอเค ก็ไอตัวชุด power unit ตัวนี้100 ลิตรนะฮะ ตัวนี้ pressure relief ควบคุมระบบ ตัวนี้ reduce ตัวที่หนึ่งควบคุมของไอ้ pressure gauge ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นของ pressure gauge ตัวนี้ pressure gauge ตัวนี้ไว้สำหรับ ควบคุม relief ของไอ้ตัว AQ และ line main ก็คือตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ลองเช็ค pressure ในระบบก่อน จ่ายไฟเข้า main ตอนนี้เราตั้งไว้อยู่ที่ 70 บาร์ ก็คือ line main pressure จะเริ่มชาร์จไนโตรเจนขึ้นอยู่ที่ 70 บาร์ เราสามารถ ปรับ reduce ตัวที่หนึ่งได้ ปรับลดแรงดันก็คือ reducing ตัวนี้สามารถลดแรงดันได้ ปรับเพิ่ม 50 บาร์ 50 บาร์หรือ 70 บาร์ได้ ใน แต่ไม่มากกว่าตัว main นะฮะ ตัวที่สองก็เหมือนกัน สามารถปรับเพิ่ม หรือลดได้ แล้วก็ไม่มากกว่าตัว main สามารถแยกอิสระกันได้ ถ้าไม่ใช้ตัว AQ ก็สามารถ เราปรับได้เลยไหม เราปิดได้เลยไหม ปิดตัว AQ Connector ตัวนี้จะเป็น main ของปั๊มมาเลย แต่ AQ จะดับนะครับ จะไม่มี ช่องของตัว AQ เพราะว่าเราปิดบอลวาล์วไว้แล้ว ก็สามารถแยกอิสระใช้เฉพาะชุดนี้ก็คือสามารถปรับ pressure ขึ้นได้ ได้ถึง 160 บาร์ 160 ชัดไหม โอเค ประมาณ 150ถึง160 บาร์นะครับ เราปรับขึ้น โอเค ก็ขึ้นสุดแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน สามารถปรับขึ้นได้เหมือนกัน ถึง 150 เหมือนกัน ปรับลดปรับเพิ่มได้ เป็น reducing ของ solenoid 2ชุดนี้ อ่ะคลายหน่อยพี่อ๋อง เราปรับไว้อยู่ที่ 50 บาร์ หรือประมาณ 600 PSI ใช่ไหม อันนี้มัน 600 หรือ 700
600
600 700 ประมาณ 50 อันนี้ก็เหมือนกัน 50 เหมือนกันนะ
อืม อ่า 650
โอเคนะ ก็เดี๋ยว ชุดนี้ไว้สำหรับปิดเปิด AQ มอเตอร์นะฮะ 7 แรง 5.5 กิโลวัตต์
ตัวนี้กินกระแสอยู่ 6 แอมป์ ปรับ 160 กินกระแสอยู่ 6 แอมป์เหลือเยอะ
โอเค สำหรับไอตัว pressure switch นะฮะ เราจะทำ เขาเรียกอะไร หัวน็อตไว้สำหรับยึด pressure switch ไว้อยู่นะครับ pressure switch ตัวนี้จะสามารถปรับ แรงดันไอตัวหน้า contact ได้จนถึง 100 บาร์ ตั้งแต่ศูนย์นะฮะ เราสามารถปรับ เปลี่ยนได้ว่าเราจะเอาชุดไหนเอามาใส่นะครับ สามารถเลือกได้ เพราะว่าทำเป็น spare ไว้แล้ว ว่าเราจะใช้เป็น pressure ไปตัดระบบของตัว AQ หรือว่าระบบของ solenoid 1 หรือ 2 ก็ได้นะครับ โอเค
เขาไปเลือกใช้เอา